ระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกานั้นถือว่าเป็นการลงนามความตกลงการค้าเสรีฉบับที่ 15 ของประเทศไทยและเป็นความตกลงการค้าเสรีฉบับแรกที่ลงนามในรัฐบาลชุดปัจจุบันโดยมีท่านเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแสดงถึงความมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศที่ยกระดับความสัมพันธ์อันดียิ่ง ปัจจุบันประเทศศรีลังกาถือว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนามีศักยภาพและมีปัจจัยที่เอื้อต่อการค้าการลงทุนมีภูมิภาคโดดเด่นและมีความเป็นไปได้ใน การเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์เป็นประตูสู่ภูมิภาคเอเชียใต้มีประชากร 1,200 ล้านคนอีกทั้งยังเป็นฐานกระจายสินค้าไปยังภูมิภาคตะวันออกกลางแอฟริกาและยุโรปประเทศศรีลังกายังมีนโยบายเปิดการลงทุนจากต่างประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเน้นการดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศดังนั้นจึงเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยที่จะสามารถใช้ประโยชน์จากการทำข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างประเทศไทยกับศรีลังกาทั้งนี้ก็จะทำให้ปริมาณการส่งออกของประเทศไทยเพิ่มขึ้นและทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ภาคการผลิตของไทยที่ได้ประโยชน์เพราะประเทศศรีลังกาลดภาษีนำเข้า ทำให้สินค้าส่งออกของไทยส่งออกได้เพิ่มขึ้นส่งผลให้มีผลผลิตราคาและทุนการค้าสูงขึ้น โดยสรุป การจัดทำข้อตกลงเสรี ระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาในครั้งนี้ควรได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ เพื่อให้ผู้ประกอบการใช้จุดเด่นของประเทศศรีลังกาให้เป็นประโยชน์อาทิการลงทุนตั้งโรงงานผลิตเกษตรแปรรูปเนื่องจากศรีลังกามีค่าแรงขั้นต่ำ แรงงานต่ำและใช้เป็นศูนย์การกระจายสินค้าไปทั่วภูมิภาคเอเชียใต้อื่นๆได้แก่ประเทศอินเดียปากีสถานบังคลาเทศซึ่งจะช่วยลดต้นทุนได้มากรวมไปถึงปริมาณผลิตเสื้อผ้าที่ใช้ใยจากธรรมชาติหรือวัตถุดิบการเกษตรในศรีลังกาหรือนำจากประเทศไทยไปผลิตเสื้อผ้ารักโลกหรือเสื้อผ้ายั่งยืนที่เป็นแนวใหม่ของโลกเพื่อส่งออกไปจำหน่ายในเอเชียใต้ยุโรปอเมริการวมถึงทั่วโลกในโอกาสที่ศรีลังกายังได้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือ GSP จากหลายประเทศที่พัฒนาแล้วนอกจากนี้ประเทศไทยมีจุดเด่นด้านบริการท่องเที่ยวและโรงแรมที่ประเทศศรีลังกามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายดังนั้นนักลงทุนในภาคท่องเที่ยวและโรงแรมทั้งเดิม และใหม่ของประเทศไทยสามารถใช้ประโยชน์ในการขยายการลงทุนได้ ท่านประธานครับผมมีข้อคิดเห็นผลกระทบที่ผ่านมา ทุกข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศ เช่น FTA ไทยกับออสเตรเลีย หรือกลุ่ม AEC ผู้ที่ได้ผลประโยชน์คือกลุ่มที่มีโอกาสทางธุรกิจ แต่ผลกระทบกับตกอยู่กับชาวไร่ชาวนาที่ด้อยโอกาส เพราะธัญพืชวัตถุดิบจำนวนมากเข้ามาทุ่มแย่งตลาดผลผลิตที่ได้จากชาวไร่ชาวนา จนกระทบกับราคาผลผลิตภายในประเทศ และสภาพคล่องทางการค้าวัตถุดิบอาหารสัตว์ในประเทศ โดยเฉพาะข้าวโพดมันสำปะหลังรำข้าวปลายข้าว ที่มีผลกระทบจากการที่เราศึกษาไม่รอบคอบที่ผ่านมาทำให้เป็นภาระรัฐบาลถึงทุกวันนี้ สุดท้ายผมขอชื่นชมรัฐบาลที่มีความตั้งใจโดยท่านภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ทำข้อตกลงการค้าจนประสบความสำเร็จครับกับขอบพระคุณท่านประธานสภาครับ
ครับท่านสุดท้ายครับ ขอเชิญคุณพิเชษฐ์เชื้อวงศ์ผ่านครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยกับ FTA ระหว่างไทยกับศรีลังกานะครับ แต่ผมจะมีข้อสังเกตนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ ท่านประธานครับ ในอาเซียนนี้นะครับคนที่ประเทศที่ทำ FTA กับทั่วโลกมากที่สุดก็คือเวียดนาม วันนี้ประเทศไทยเราพ้นจาก เผด็จการมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลาแล้วนะครับที่รัฐบาลชุดนี้ จะดำเนินการนะครับทำข้อตกลงการค้าเสรีกับหลาย ๆ ประเทศนะครับให้เทียบเท่ากับเวียดนาม หรือแซงหน้าเวียดนามก็จะเป็นผลดีกับการค้าของประเทศไทยท่านประธานครับในเล่มนี้นะครับ87 ตอนนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวท่านต้องตอบ